คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost วันนี้เสนอเรื่อง ทักษิณยอมติดคุก แผ่นเสียงตกร่อง หรือว่าเอาจริง ครับ วานนี้ทักษิณ ชินวัตร หนีคุกไทยไปอยู่ดูไบ ส่งสัญญาณมาอีกรอบ ว่าจะกลับประเทศไทย ผมขออนุญาตอีกครั้ง ผมตัดสินใจแล้วว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงหลาน ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนวันเกิดผมครับ ขออนุญาตนะครับ เกือบ 17 ปีแล้วที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัว ผมก็แก่แล้วครับ ไม่ต้องกังวลว่าผมจะเป็นภาระพรรคเพื่อไทย ผมจะเข้าสู่กระบวนการกฎหมาย และวันที่ผมกลับยังเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์อยู่ ทั้งหมดคือการตัดสินใจของผมเอง ด้วยความรักผูกพันกับครอบครัว แผ่นดินเกิด และเจ้านายของเรา ดูเหมือนจะเอาจริง พูดมาขนาดนี้ หากไม่รักษาคำพูด คือตระบัดสัตย์ ปลิ้นปล้อน หลอกลวง คนที่ถูกหลอกไม่ใช่ใครครับ มวลชนของพรรคเพื่อไทย หากทักษิณมีเจตนาจะกลับภายในเดือนกรกฎาคมจริง ก็แสดงว่ามีเป้าหมายเกี่ยวกับผลการเลือกตั้ง เพราะน่าจะมีการวัดกระแสกันเป็นการภายใน ว่าความนิยมในพรรคเพื่อไทยลดน้อยลง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทักษิณพูดเรื่องกลับไทย ขุดโพสต์เก่าๆของอัสดางยมนาค มาดูก็พบว่ากลายเป็นเรื่องซ้ำซาก 30 มีนาคม 2552 ถ้าเมื่อไหร่เสียงปืนแตก ทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที หลังจากนั้นเขาประกาศมาทุกปีว่าจะกลับบ้าน แต่ปีที่แล้วเป็นปีที่เขาพูดเรื่องกลับบ้านบ่อยที่สุด 29 มิถุนายน 2564 กลับแน่แต่เมื่อไหร่ค่อยบอก 13 กรกฎาคม 2564 กลับไทยแน่ แต่ขอบอกเวลาทีหลัง และก็สุวรรณภูมิไปประตูหน้าไม่ไปประตูหลัง 6 สิงหาคม 2564 อยากกลับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ขอดูเวลาให้เหมาะเจาะ จะกลับเมื่อไหร่จะบอก 23 กรกฎาคม 2565 ปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะ ปีหน้าเราเจอกันที่เมืองไทยก็แล้วกัน เมื่อกลับไปจะกลับไปเยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนทุกจังหวัด ทุกอำเภอ มาปี 2566 ทักษิณเริ่มพูดเรื่องกลับไทยตั้งแต่ต้นปี 24 มกราคม พูดผ่านรายการ Care Talk Care Clubhouse ในหัวข้อมีเรื่องคาใจก็ถามมาเลย ยังไงก็จะกลับ อยู่เมืองนอกมานานแล้ว จะไม่อาศัยพรรคการเมืองใดๆ รวมทั้งเพื่อไทย จะอาศัยแค่หัวใจตัวเอง ฉะนั้นไม่ต้องกังวลแล้ว ไม่ว่าอย่างไร อุ๊งอิ๊งจะเป็นคนประกาศว่าผมจะกลับเมื่อไหร่ รับรองว่าไม่มีการเกี้ยเซียกับพรรคพลังประชารัฐ หรือออกกฎหมายช่วยเหลือใดๆ 24 มีนาคม ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวเกียวโด ขณะเยือนญี่ปุ่น ตอนนี้ผมติดคุกใหญ่มา 16 ปีแล้ว เพราะพวกเขากีดกันไม่ให้ผมอยู่กับครอบครัว ผมทรมานมามากพอแล้ว ถ้าผมต้องทนทุกข์ทรมานอีกครั้งในคุกที่เล็กกว่านั้นก็ไม่เป็นไร ผมบอกลูกสาวว่า อย่าอนุญาตให้พรรคเพื่อไทยออกกฎหมายนิรโทษกรรมในสภาให้ผม ผมไม่ต้องการ เพราะสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้ทำให้ผมมีความสุข 1 พฤษภาคม ทวิตข้อความระบุว่า เช้าวันนี้ผมดีใจมากที่ได้หลานคนที่ 7 เป็นชายชื่อทาสิน จากน้องอิงแพทองธาร หลานทั้ง 7 คนคลอดในขณะที่ผมต้องอยู่ต่างประเทศ ผมคงต้องขออนุญาตกลับไปเลี้ยงหลาน เพราะผมอายุจะ 74 ปีกรกฎานี้แล้ว พบกันเร็วๆนี้ครับ ขออนุญาตนะครับ นี่คือตัวอย่างเท่าที่รวบรวมได้ ช่วงเวลาร่วม 15 ปีที่ผ่านมา ที่ทักษิณพูดเรื่องกลับไทย แต่ไม่เคยกลับแม้แต่ครั้งเดียว บุคคลแบบนี้น่าเชื่อถือหรือไม่ ตอบได้เลยครับ การพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆ แต่ไม่เคยทำ ถือว่าปลิ้นปล้อน แล้วครั้งสุดท้ายมีความเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะปูพื้นด้วยการขออนุญาต ตบท้ายด้วยการยืนยันว่า การตัดสินใจของผมเองด้วยความรักผูกพันกับครอบครัว แผ่นดินเกิด และเจ้านายของเรา ทักษิณกำลังจะทำอะไร ในฐานะจำเลยและผู้ต้องโทษจำคุก ทักษิณสามารถเดินทางกลับไทยได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเข้ามาทางสนามบิน หรือด่านพรมแดน ทักษิณมีสิทธิ์อยู่เต็มเปี่ยม ไม่ต้องขออนุญาตใคร ไม่ต้องอ้างถึงเจ้านาย เมื่อทักษิณอ้างถึงเจ้านาย และการขออนุญาตทำให้เกิดคำถามตัวโตๆว่า เจ้านายที่ทักษิณระบุถึงนั้นเป็นใคร ทักษิณกำลังจะทำอะไรที่ซ้ำรอยการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยรักษาชาติหรือไม่ การสื่อสารที่กำกวมเช่นนี้ ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า มีผู้คนจำนวนมากกำลังคิดว่า ทักษิณแอบอ้างเบื้องสูง ดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองอีกครั้ง เหมือนที่เคยทำกับพรรคไทยรักษาชาติ เดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้เป็นช่วงการจัดตั้งรัฐบาล เป็นช่วงที่ใกล้รู้เต็มทีว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ใครเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร แล้วทำไมต้องเดือนกรกฎาคม ทักษิณเกิดวันที่ 26 กรกฎาคม หากกลับมาจริงก็เป็นไปได้ว่าจะกลับมาในช่วงวันเกิดตัวเอง ร่วมๆ 15 ปีที่ผ่านมา ทักษิณกลัวตัวเองต้องติดคุก และว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรม เพราะทักษิณโจมตีสถาบันตุลาการมาโดยตลอด แล้วอะไรที่ทำให้ทักษิณกลับเชื่อในกระบวนการยุติธรรมขึ้นมาแบบฉับพลัน พร้อมจะเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม อะไรที่ทำให้ทักษิณเปลี่ยนความคิด ไม่ใช่หลานคนที่ 7 แน่นอน แต่มันคือเกมการเมือง ครั้งนี้ถือว่าทักษิณเกทับหมดหน้าตัก ทำทุกวิถีทางเพื่อให้พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งแลนด์สไลด์ แต่ไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้ง จะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ สุดท้ายแล้วทักษิณจะไม่กลับ คนแบบทักษิณมีเหตุผลที่จะอ้างเพื่อไม่กลับเสมอ เดือนกรกฎาคม รัฐบาลไทยจะยังคงเป็นรัฐบาลประยุทธ์อยู่ ทักษิณไม่กลับโดยอ้างว่าไม่ปลอดภัย มีคนจำนวนมากพร้อมที่จะเชื่อตามนั้น จะไปเอาอะไรกับคนปลิ้นปล้อน หลอกลวงไปวันๆ ครั้งก่อนบอกว่าอุ๊งอิ๊งจะเป็นคนประกาศเองว่ากลับวันนี้ ผู้คนก็พากันเชื่อว่าอุ๊งอิ๊งต้องประกาศในฐานะนายกรัฐมนตรีแน่นอน มาวันนี้กลับกรอก บอกว่ากลับช่วงที่รัฐบาลประยุทธ์ยังรักษาการอยู่ แล้วอุ๊งอิ๊งจะประกาศในฐานะอะไร ขี้หกทั้งเพ คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost